ปอกเผือกอย่างไรไม่ให้คันมือนะคะ วิธีปอกเผือกก่อนที่จะนำเผือกไปปรุงอาหารหรือว่าทำขนม เวลาเราปอกเผือกเพื่อนๆเคยไหมคะ เราจะรู้สึกคันๆมือนะคะ แล้วก็บางครั้งเวลาเราทานเผือกเนี่ยมันก็จะรู้สึกคันๆคอ ถ้าหากว่าเราปอกเผือกจำนวนเยอะนะคะ เราก็ใส่ถุงมือในการปอกค่ะ มันจะง่ายดี แต่ถ้าหากว่าเราซื้อมากินเองภายในครอบครัว 2-3 หัวนะคะ เราก็จะมาดูวิธีปอกไม่ให้คันมือกันค่ะ เพราะบางครั้งเราก็ไม่มีถุงมือติดไว้ในบ้านในครัวนะคะ วิธีเลยค่ะ เมื่อเราซื้อเผือกมาเนี่ยเราต้องนำไปตากแดดให้แห้ง เพราะเผือกที่แม่ค้าขายตามตลาดนัดเขาจะชื้นนะคะ จะใช้น้ำพรมมา เราจะตากแดดให้แห้งสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมง จากนั้นนะคะเราก็นำมาปอกเปลือกได้เลยค่ะ ถ้าเผือกไม่โดนน้ำนะคะ มือเราก็จะไม่คันเมื่อไปสัมผัสนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่เลปอก3หัว ไม่คันมือเลยนะคะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเผือกมาหั่นกัน ตอนหั่นเนี่ยเราก็ไม่คันมือเหมือนกันนะคะ เผือกอันนี้แค่เลจะนำไปทำขนมเนาะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนำกระมังใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปให้หนักมือได้เลยค่ะ ใส่เผือกที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปแช่ในน้ำเกลือ 5 นาที วิธีนี้นะคะ เวลาเราทานเผือกจะทำให้ไม่คันคอนั่นเองค่ะ เมื่อครบเวลา 5 นาทีเราก็ตักเผือกขึ้นนะคะ และนำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แค่นี้เวลาเราทานเผือกก็จะไม่คันคอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เคล็ดลับการปอกเผือกไม่ให้คันมือ แล้วก็ทานเผือกไม่ให้คันคอเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่แค่เลนำมาฝากทุกท่านนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันดูนะคะ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ